เนี้ย
ข้าขอสัญญาว่า ข้าจะไม่มาแหลมกระทิงอีกแล้ว สภาพ
เออเย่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 
สภาพ
ด้วยเกียรติของลูกเรือ
เย่ เย่
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ข้าขอ
ตอนนี้นะทุกคน
สัญญาว่า
มาพักอยู่หลังก้อนหินเพราะมันร้อนมาก มันไม่มีที่พัก
ย่าไปลุยน้ำตก
ก็เลยต้องมาพิงหลังก้อนหิน แต่จริงๆตรงจุดที่เรานั่งเนี่ยทุกคนมันไม่ได้สะอาดนะมันสกปรกแล้วก็มดเยอะมาก แต่เราก็ต้องแบบนั่งโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรแล้ว เพราะมันเหนื่อยแล้วมันร้อน แต่ถ้ามันออกไปนิดนึงอะทุกคนหลังก้อนหินเนี่ยทุกคนดูวิว
นี่นะน่าเธอ
มันสวย
วิวพระอาทิตย์ตกนะ
ดูเครื่องบิน
นู้นเครื่องบินเครื่องบิน
ไม่ไม่โรแมนติก หนูเคยเที่ยวเครื่องบิน
แนะนำถ้าจะมามาตอนแดดไม่ร้อนนะ
อ่าวันใครจะมาแนะนำให้มาเครื่องบินนะคะ
เพราะตอนนี้แดดร้อนมันแบบเหนื่อยมาก โอ้เครื่องบินดูดิ
ที่หลวง
วิวสวยจริง
ที่แนะนำให้น้องมาเครื่องบิน
แต่มันไม่ไหว มันร้อนนะครับตอนนี้ผมอยู่จุดชมวิวกังหันนะทุกคน แต่เดี๋ยว เราจะไปกันตรงนี้ทุกคน เห็นที่มือผมไหม มันคือแหลมกระทิงครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราให้ดู ที่เราจะไปกัน เราจะขับรถลงไป ปึ๊บแล้วก็เลาะเลาะเลาะขึ้นเขา ไปจอดที่กลาง กลางกลางเขาตรงนี้ครับเราก็จะเดินไปที่แหลมกระทิง เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะไปไปยังไงทุกคนจะเดินไปตรงนี้ นี่เรียกว่าแหลมกระทิงนะทุกคน ระหว่างเดินไปแหลมกระทิง ก็จะมีเจ้าที่มานอนรอรับนะครับ อะ อะ อ้าว นี่คือทางลงไป แหลมกระทิงของเรา ตอนนี้ยังเป็นทางสบายๆอยู่ เราต้องเดินเลาะโรงแรมไป ด้านหน้านี้ก็เป็นทะเลแล้วนะครับ ดู ชายหาดไปก็จะเดินลงหาดก็จะประมาณนี้ อืม ชายหาดแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคน ชายหาดสวยมาก อืม แต่สิ่งที่เราต้องทำคือนี่ครับ ต้องเดินเลาะชายหาด ก้อนหิน ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเราต้องเดินเลาะชายหาดไปเรื่อยๆนะครับ ด้านบนเป็นโรงแรมที่เราลงมาเมื่อกี้ แล้วเราก็เดินเลาะชายหาดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นโขดหินแบบนี้ครับ เดินตามโขดหินแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะไปถึงแหลมกระทิง ก็ระยะทางเดินจากนี้ไปแหลมกระทิงก็ประมาณแปดร้อยเมตร เดินไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เดินยากนะ แต่ สำหรับคนที่ไม่ได้เดินป่าเดินเขามาก่อนอาจจะเดินยากนิดนึง แต่ว่าระหว่างเดินโอ้โห ดูดิปูเฮ้ย น้ำทะเล น้ำใสมากทุกคน ใสแบบนี่ครับดูดิ น้ำใสมากใสกิ้ง ก็ เดินไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินก่อนนะครับ ก็บางช่วงอาจจะเป็นก้อนหิน เดินกระโดดข้ามยากหน่อย แต่เอาจริงๆคือก้อนหินจะเป็นก้อนหินแบบก้อนใหญ่ๆครับ นะครับ ก้อนหินแบบก้อนใหญ่ๆมันก็เลย เดินง่าย ผมว่าเดินง่ายนะ ถ้าเดินบนป่าอาจจะยากกว่านี้แต่นี้มันเป็นก้อนหินแบบก้อนใหญ่ๆมันก็เลยแบบว่า เหยียบก้าวกระโดดได้ง่าย อ๋อตอนนี้ระวังหน่อยมันมีหนาม นี่ ไปจับมันนะครับ จับแล้วหนามตำมือได้ อ่ะโอเคนะครับ มันก้อนหินก้อนใหญ่ๆแบบเนี้ย อืม ก็เดินเดินเดินไม่ยากครับผมกางร่มไปด้วยนะครับ แล้วก็เดินไปด้วยอย่างสบาย ประมาณนี้ แต่วิวดูสิครับวิวสวยมาก วิวสวยสวยมาก ดูสิครับวิวโอ้โห แต่ เอาจริงๆนะทุกคนเอ่อทางเดินไปแหลมกระทิงเนี่ย มันจะมีจุดให้เราแบบว่ายืนถ่ายรูปเช็คอินไปเรื่อยๆนะ ระหว่างทางนะจุดแบบว่าให้เราหยุดพัก ตอนนี้เราก็ผ่านจุดที่ล่มไปแล้วทุกคน เวลาขณะนี้ประมาณสี่โมงเย็น แดดก็ร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับว่า จะร้อนมาก ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆได้ยินเสียงหายใจหอบ เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึง พนักงานบอกว่าประมาณ แปดร้อยเมตร ถึงพันเมตรก็ประมาณหนึ่งกิโลนั่นประมาณนั่นแหละครับ ตรงนี้เราก็ต้องอึดหน่อยเพราะว่า แดดมันร้อน มันไปทางไหนต่อวะ มันต้อง เดินเลาะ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 ขึ้นเขาไปแบบนี้หรอแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงบนยอดนู่นหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะ เอาแหละทุกคนอันนี้คือเป็นการไต่เขาแล้วทุกคนทุกคนเห็นไกลๆนะไหมผมจะลองซูมดูนะนี่นี่ มันมีคนที่เขาเดินขึ้นเขาไปอยู่แล้วเขากำลังเดินกลับมานี่บนยอดเขา นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องเดินไต่ไปจากจุดนี้ที่ของผม โอเค ลุย เลยโขดหินมาละทีนี้ก็เหมือนก็มันเป็น เนินภูเขานะเนินภูเขา ที่เราต้องเดิน ไต่ไปเรื่อยๆแต่เป็นเนินภูเขาที่แบบว่าเป็นก้อนหิน แต่มันก็มีทางแหละทุกคนนี่คือทางของมัน แต่อย่าบอกว่าวิวสวยมาก นี่ดูเอดิ อุ้ยอุ้ยไหวนะเอ
เดินง่ายเดินง่าย
เดินง่ายเดินไม่ยาก นี่มันมีร่องทางเดินอยู่แล้ว อ่า อยากรู้จริงใครมาบุกเบิกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเดินเลียบภูเขาไปเรื่อยๆสามารถแวะจุดเช็คอินได้ แต่ต้องระวังนะทุกคนใครที่เดินไม่ค่อยถนัด หารองเท้าเพราะถ้ามันลื่นแล้วมันนี่ ตกไปด้านล่างได้ง่ายมาก
ลิงเลย
<laughs> กลิ้งเลย เดินเลาะไปเรื่อยๆเดินเลาะไปเรื่อย สวยไหมครับ
ทีค่ะ
<laughs> มีคน กำลังกลับด้วย แต่เรากำลังไป สวยครับ
เอาฮัลโหล
เอาฮัลโหล Where you come from
ฮะ
มาจาก
ไปคำฟ้อง อ๋อ
จากไหนนะ
จากจีน
อ๋อชาวจีน ก็คงจะเหนื่อยแหละไม่อยากตอบ เพราะเห็นจากสภาพแล้ว มันก็ยากยากอยู่นะเนี่ย เนี่ย ดูดิ คือตรงนี้มันก็ชันอยู่นะ คือถ้าพลาดก็คือกลิ้งไปด้านล่างเลยจบ
เดินทางนี้
แต่ถ้ามาตอนฝนไม่ตกก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะ เพราะว่าหินมันไม่ได้ลื่น แต่ถ้ามาตอนฝนตกก็ อาจจะยากนิดนึงทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันชันนี่ไง คือให้ดูทางเดิน
อัลลอฮ์
คือถ้ากูลื่นก็คือตกไปข้างล่างก็คือเก็บศพได้เลย อ่ะไปกันต่อเราจะไม่ลื่น อุ้ย บนหรือล่างวะ พี่ว่าบนดีกว่า อ่ะ บนดูน่าปลอดภัยกว่าโอเค ไปกันต่อ เราจะไปถึงยอด แหลมกระทิงนู้นแหละครับ มีทางเดินล่างด้วยนะมันดูอันตราย ผมเลยเลือกเดินทางด้านบน ไปกันต่อ ไป บนยอดยอดนู้นก็เหมือนเห็นจะมีคนอยู่นะ เขามาก่อนเราแปลว่าเขาร้อนก่อนเรานะ อันนี้ขนาดแสงแดดตอนประมาณ สี่โมงเย็นแล้ว ยังขนาดนี้ เขามาก่อนเรามันจะขนาดไหน
โมงเย็นที่
มันหยุดพักได้นะ แต่มันเป็นที่หยุดพักแบบไม่มีแสงแดดไม่มีที่ร่มอ่ะ
ไม่เป็นไรวะ
ไปเรื่อยๆ คลิปนี้น่าจะยาว อุ้ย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 เดินสะดุด ระวังหน่อย เพราะถ้ากลิ้งลงไปข้างล่างก็ไม่ต้องถามครับ ขอหยุดพักก่อนแล้วกัน ขอหยุดพักก่อนนะทุกคนชมวิวก่อน มันสวยมาก ที่จริง ตรงเนี้ยเราน่าจะบอกว่า มัน ต้องบอกว่าไต่ผาเลย ไต่ผาโขดหิน ใช่ไหมเพราะมันเป็น หน้าผาชันๆดูดิ
ใช่ เอามามาพี่น้องตื้อให้
ไม่เป็นไรได้อยู่ เพราะว่ามันเอาชีวิตมาทรมาน เฮ้ย เฮ้ย มันก็ชันๆอยู่นะ ตรงนี้มันไม่มีอะไรเกาะเลย
ไอ้ยาพี่ร้อง
เฮ้ย อ่ะไม่เป็นไร ได้อยู่
ไปยินนะ
เฮ้ยตรงนี้มีร่มวะเออ มีที่ร่มมีที่ร่ม ก่อน ก็ต้องพักก่อน
ที่เรา
ที่ร่ม เพราะมันเหนื่อย
ดอกอันฉันให้เก็บมันนะ
สองคนนี้คือคนที่หลอกผมมานะ
เดี๋ยวอันจันกัน ไปไหนเลย
อุ้ยเอาแก้วตก วินกรรมและชีวิต เอา โอเค เดี๋ยวนะแก้วเพลง เอาล่มด้วย ฉันจะเอามาทำไม เอา ไปกันต่อทุกคน เฮ้ย คนดูทางดิ เอาจริงๆถ้าเดินตอนเย็นๆแบบไม่มีแสงแดดอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ฟินไปอย่างนะ เนี่ยเดินไปเรื่อยๆไต่ เนินเขาโขดหินไปเรื่อยๆเนี่ย ดูดิดูธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติ ที่รอให้ มนุษย์ รอให้มนุษย์ กลับมา เยี่ยมเยียนจริงหรือเปล่าแต่แนะนำทุกคนอย่าเอาขยะมานะถ้าทิ้งแล้วมันจะดูแบบอืม ตอนนี้ผมเดินมาก็ไม่เห็นขยะนะ เอาน้ำมาดื่มได้เอากลับไปด้วยทุกคน เพื่อเป็นการ รักษาสมดุลธรรมชาติเอาไว้ แต่ตรงนี้มันต้องโอ้ย โอ้ย ต้องไต่เนิน เลยเดินยากนิดนึง ไหวไหม อย่าตกนะ โอ้ พอตกลงไปก็คือจบชีวิต อ่ะ เราจะกลับติดมืดมากไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เอาไฟฉายอะไรมา ทางเดินกลับก็ ค่อนข้าง อันตรายอยู่นะถ้ามันมองไม่เห็นนะ เพราะบางทีเรา จะเหยียบโขดหินอะไรเรามองไม่เห็น เสี่ยงต่อการตกลงไปด้านล่างได้ แต่เมื่อกี้ เจอเพื่อนระหว่างทางก็บอกว่าเดินไปเลยคุ้มคุ้มวิวมันสวยมากโอเค เราจะเดินเราใช้ชีวิต แล้วเราจะกลับมืดไม่ได้ เพราะเราไม่มีไฟฉาย แบตเตอรี่มือถือก็ น่าจะหมดกับการถ่ายคลิปนี้แหละ โอเคเดินไปเรื่อยๆโหดูวิวดิ วิว ทะเล ทุ่งหญ้า เขียวชอุ่ม ดูสิครับทุกคนมันสวยมาก เฮ้ย เฮ้ยต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆมันถึงแหลมกระทิงยังเนี่ย ตรงไหนเหรอที่เขาเรียกแหลมกระทิง นี่เหรอ หยุดพักแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ผมมาถึงแล้วหรือยัง ประมาณนี้ทุกคน ตอนเย็นมันต้องสวยมากๆแน่ๆ
กูมา
เมื่อทีมงานบอกว่ายังไม่สุดนะทุกคน เราจะต้องไป ถึง จุดสูงสุด ไปกันต่อ ทุกคน ยังไม่ถึงยอด แต่จะบอกว่าตอนนี้ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไปต่อ
ไม่เหนื่อย
ตายโอง
คือทางยังแบบว่า ยังเป็นหญ้ารกอยู่ ก็มีคนเดินมาถึงเฮ้ย จับ นี่ไง
อุ้ยตรงนี้ช่วยอ่ะ
ตรงนี้ไงแหลมกระทิงที่แท้จริง มันโอ้โห มันสามร้อยหกสิบอ่ะ อ๋อ ทุกคนในที่สุด ผมขอวางล่ม วางขวดน้ำมันคือ แหลมกระทิง มันมีเชือกไต่ไปด้านบนด้วย แต่ นี่ไงที่เราดูในคลิปกันน่ะมันคือจุดนี้ไม่ใช่จุดเมื่อกี้ นี่คือแหลมกระทิง ที่แท้ทรู โอ้โหทุกคน แต่เป็นเลนส์วายก่อน ดูแล้ว นี่มันคือแหลมกระทิง นี่ไง คือมันสามารถเห็นวิวได้สองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ทุกคนดูดิ คือมันวิวยังไง สามร้อยหกสิบนี่คนดิผมหมุนหมุนกล้องเห็นไหม สามร้อยหกสิบแล้วก็เนินผาอยู่ด้านนี้นิดนึง แล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็นแหลมออกไปทุกคน ดีใจมาก ในที่สุด ผมก็มาถึง แหลมกระทิง ที่แท้จริง ผมขออนุญาตไปเดินยืน ชิวๆรับอากาศ บนหน้าผาแหลมกระทิง ว้าว ว้าว Amazing เย้ ในที่สุดผมก็มาถึงแหลมกระทิงแล้ว เย้ วิวมันจะสวยอลังการไปถึงไหน อู้ทุกคนดูแล้วดูแล้ว นี่มันคือแหลมกระทิงที่แท้ทรู ผมมาถึงแล้ว แล้วทุกคนรู้อะไรไหมความสวยของมันอ่ะ ทุกคนดูนะนี่คือพระอาทิตย์ เดี๋ยวตอนเย็นมันจะตกตรงตรงนี้ แล้วมันจะมีคนมานั่งตรงเนี้ยข้างล่างเนี้ยเพียบเลย มาดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมกระทิง นี่คือความสวยของมันที่แท้ แล้วนอกจากตรงนี้นะเราสามารถมีเชือก ไต่ไปบนยอดเขาไปนั่งดู เออ พระอาทิตย์ตก ทุกคนเห็นไหม บนยอดเขามีธงด้วย โอ้โหมันจะฟินไปถึงไหนเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปบนเขาไปดูที่ธงนั้นดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมขอ อิ่มกับบรรยากาศตรงนี้ก่อนทุกคน สุดยอดมาก เย้เย้เย้ วู้ฮู้สุดยอด วู้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ จริงๆเรามาถึงจุดแหลมกระทิงแล้วนะ แต่ น้องเขาบอกว่าจะมาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เพราะข้างหลังก็ไม่มาแล้ว พี่เห็นยอดธงชาติบนยอดเขาไหม เดี๋ยวเรา จะไต่เขาลูกเนี้ยขึ้นไปบนยอดเขา แล้วน่าจะเป็นจุดสูงสุดจุดสุดท้ายของแหลมกระทิง แล้วเราค่อยเดินทางกลับกัน ตอนแรกก็จะไม่ขึ้นแล้วเชียว ไปกันต่อครับทุกคน ไป ไต่เขาไปเรื่อยๆมันก็ชันอยู่นะทุกคน แต่โอเคสู้ครับ สู้เนี่ยตรงเนี้ยไต่ไปเรื่อยๆ ก็ลงทางนี้เหมือนกัน ไปไปกันต่อ รู้อะไรไหม คือตอนเดินลงมาเดินมาที่ แหลมกระทิงเนี่ย ว่ามันเหนื่อยแล้วนะ แต่พอเดินมาถึงแหลมกระทิงอะ แล้วเดินขึ้นมาบนยอดเขาแหลมกระทิงอะ มันเหนื่อยยิ่งกว่า เดี๋ยวทุกคนดูนะ เอ้ ทุกคนดู น้องเขาบอกว่า ต้องไปถึงยอดธง เอาสิครับ ก็ต้องไปให้ถึง แต่กว่าจะถึงมาถึงยอดเนี่ยผม เมื่อกี้ แวะพักไป ประมาณสิบนาที เพราะมันเหนื่อย ที่มันเหนื่อยเพราะว่า แดดมันร้อน บวกความชันของผา แล้วมันเหนื่อย แต่เราก็ รอให้พระอาทิตย์ตกไม่ได้ เพราะเราก็ต้อง เผื่อเวลาในการเดินทางกลับด้วยเพราะมันอันตรายทุกคนถ้าเรากลับมืด ก็เลยต้องฝ่าแดด แล้วก็สู้ไป เดินต่อไป คอนเทนต์ก็อยากทำ เหนื่อยก็เหนื่อย แต่ก็ต้องสู้ชีวิต คน ดูด้านหลัง ตอนนี้
ว้าว
ผมกำลังจะไป ถึงยอดสูงสุดของแหลมกระทิง แล้วนะ หลังจากหยุดพักมาประมาณสองรอบ ดู มันเหนื่อยจริงๆเพราะมันแดดมันร้อน ใครร่างกายไม่แข็งแรงแนะนำ อย่ามาให้เป็นภาระของคนอื่นเลย <laughs> โอเค มีเขตปักหมุดด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวผม พาไปจุดถึง ยอดดูกัน ว่า นี่ มันคือยอด สูงสุด ของ แหลมกระทิง อาจจะพูดติดขัดหน่อยนะทุกคนเพราะผมเหนื่อย นะครับเดี๋ยวพาไปดูบนยอด ว่ามันเป็นยังไง
น่าจะมีพวกพี่จะกลับทางนั้นเหรอคะ
ใช่ใช่
ทางเดิม
กลับทางเดิมครับ รถอยู่ทางเดิม
เออว่าทางทางนี้ต้องต้องนั่งรถกลับไปค่ะ
เอาเหรอ
มีคนมาเหมือนเราด้วย นี่ครับ นี่คือยอดสูงสุด ของ แหลม กระทิง นี่ครับ ยอดสูงสุด ขึ้นมาบนโขดหิน
มาขึ้นมาดูไอ้
เย้
ถ่ายวิวก่อนขึ้นมา
ถึงบนยอดแล้ว ดูพระอาทิตย์สวยมากทุกคน
หน่อยนะ
สวยจริงๆ
สวย
สวยโคตรสวยอ่ะวัน
เดี๋ยวจะลงไปที่ก้อนหินก้อนหนึ่ง
จ้า
มันจะเห็นวิวลงไปด้านล่างด้วยผมขอเดินไปก่อน
โอ้โห
เฮ้ย
น้อง
เออถ่ายให้
หน่อย
มันไม่เห็นคนนะ
เดี๋ยวนะครับผมขอนิดนึง ตืด นี่ทุกคน นี่คือยอด
ไม่ต้องเน้นคน
สวยครับ
คนแบบไม่ไหวแล้ว
สวยมากนี่คือทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคน แต่คุ้มมากๆสวยมากๆครับ
สวยจริงนะอยู่ยอดเนี้ย
นี้ ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะทุกคน ผมก็ ต้อง กลับแล้ว
มาตั้งแต่บ่ายสาม
มาตั้งแต่บ่ายสาม เพราะว่าถ้ามันมืดมันจะเดินทางลำบาก อันนี้คือทางตอนขากลับนะทุกคน เหมือนเดิมครับวิวยังหลักล้านอยู่เหมือนเดิม คลิปนี้ก็น่า จะเอา
น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย
ตัดจบเอาไว้แค่นี้ เพราะว่า ขากลับมันก็ทางเหมือนเดิม
ไม่คลิปสุดท้ายของชีวิต
แต่ขากลับวิวน่าจะสวยกว่าเพราะว่าแดดมันเริ่ม เริ่มหายร้อนแล้วมันเก็บ detail ดูรายละเอียดเก็บ detail ได้เยอะ แต่สวยมาก นี่
เฮ้ ชิวๆมากครับ
ชิวๆประมาณนี้ทุกคน ถ่ายวิวดู แล้วก็จะตัดจบแล้ว ไม่ไหว ขอฝากเอาไว้ประมาณนี้